สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMM-TH ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะฮะแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะฮะสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่เติมเงินหน้าปอดการสั่งซื้อติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีเปลี่ยนค่าเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้ก็อาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับ Shiplay Cryptocurrency นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับที่เป็นตารางอยู่ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม สำหรับการเติมนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะ ก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผมเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็หาคำว่าเพิ่มแชร์นะครับ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับบน TikTok ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีขั้นต่ำอยู่ด้านล่างโชว์ขึ้นมานะครับว่ามีขั้นต่ำอยู่ที่10นะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับผม ก็อยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะครับไกลเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์ TikTok นะครับตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่1แชร์นะครับไกลเพื่อนๆเข้ามา copy link โพสต์นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับค่าบริการตรงนี้ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับเนี่ยก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้เลยนะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่หากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่นะครับผมตรงฟ้าตรงนี้ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผม สถานะที่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับในช่องฟ้านี้และซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไป หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับ หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆก็มาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ 5% นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่1แชร์นะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก1แชร์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น279แชร์เลยนะครับเพื่อนๆโอ้เพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับเราเพิ่มกันไปกดไปแค่100เองนะครับโอ้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ใจดีนะครับชอบแถมให้ลูกค้าอยู่ตลอดเลยนะฮะก็เป็นการเพิ่มยอดแชร์ในราคาไม่ถึงบาทนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ ในวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ